สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Do It Your Science ค่ะ และในวันนี้นะคะนายจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปทำ Engyball กันค่ะ วิธีการทำนั้นจะยากหรือง่ายขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ Do It Your Science มาแล้วนะครับ รายการที่จะพาทุกคนมาสนุกสนานสุดสร้างสรรค์ครับ เกี่ยวกับเรื่องวิทย์ที่คิดทำได้ครับ วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปประดิษฐ์ไปทำอาหาร ไปใช้จินตนาการขีดเส้นลงสีกับงานศิลปะและอื่นๆอีกมากมายเลยครับ วันนี้พบกับผมครับ เต้อภินันท์เปลี่ยนจันทร์ครับ Do It Your Science ในวันนี้ครับเราจะพาทุกท่านนะครับผมมาทำขนมหวานแสนอร่อยกันครับ โดย Cooking with Curator นะครับผมในวันนี้ แต่ว่า ถ้าพูดถึงการทำอาหารเนี่ยนะครับผมเองก็ทำอาหารไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่นะครับหรือเรียกง่ายๆว่าทำไม่เป็นกันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะทำอาหารในวันนี้เนี่ยก็คงขาดไม่ได้เลยก็คือผู้ช่วยครับที่จะมาช่วยผมทำขนมหวานในวันนี้นะครับงั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมขอแนะนำตัวผู้ช่วยของเราเชิญมาณบัดนี้เลยครับเฮ้มาแล้ว
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะพี่เต้
สวัสดีครับเดี๋ยวเราให้ผู้ช่วยทั้งสองคนของเรานะครับผมแนะนำตัวก่อนเลยเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เฟรมนะคะณัชดาพรมหาสรานนท์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะมิ้นท์ค่ะพิษณีมีธงค่ะ
ก็เป็นพี่เฟรมแล้วก็พี่บินนะครับที่จะมาสอนเราทำขนมในวันนี้ครับผม
โอ้ยอย่าเรียกว่าสอนค่ะพี่เต้ เพราะว่าสองคนเราก็เป็นมือใหม่ด้วยกันทั้งคู่นะคะ เรียกว่าเรามาช่วยกันทำเลยดีกว่าค่ะวันนี้
โอเคครับงั้นเรียกว่าเรามาช่วยกันทำนะครับเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าหน้าตาของขนมในวันนี้เนี่ย
ค่ะ
จะออกมาเป็นอย่างไร
ค่ะ
นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะมาเริ่มทำอาหารเนี่ยวันนี้ขอเป็นเมนูที่ทำง่ายๆหาวัตถุดิบง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
<laughs> อืม
ค่ะขอมาแล้วก็จัดให้เลยค่ะ
อ่า
จัดให้เลยใช่ไหมครับอ่ะอยู่บริเวณ
อ้าวจัดให้อย่างรวดเร็วเพราะว่าทีมงานเตรียมมาให้ค่ะเมื่อสักครู่นี้เอง
อยู่ตรงนี้ครับ ทีมงานเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับขนมในวันนี้ทีนี้วัตถุดิบหลักของเราในวันนี้เนี่ยคืออะไรครับ
<laughs> ค่ะ
ก็วันนี้นะคะพระเอกของเราก็จะเป็นช็อกโกแลตแล้วก็วานิลาค่ะวันนี้เราจะมาทำ Engyball กันนะคะแล้วก็เอาใจสายหวานกันเลยค่ะวันนี้
อ
อ๋อืดีเลยนะครับก็เรียกว่าเอาใจทั้งสายหวานทั้งเด็กๆด้วยนะครับเพราะว่าเด็กๆส่วนมากเนี่ยก็ชอบรับประทานช็อกโกแลตกับวานิลาอยู่แล้ว
ม อ่าใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวเราต้องทราบเกร็ดความรู้รายละเอียดเล็กน้อยของวานิลาและช็อกโกแลตกันก่อนงั้นเดี๋ยวอธิบายในส่วนของวานิลานะคะ
นะครับผม อ๋อครับผม
วานิลาค่ะก็เป็นกลิ่นที่ได้จากฝักของกล้วยไม้สกุลวานิลานะคะโดยถิ่นกำเนิดมาจากประเทศเม็กซิโกนั่นเองค่ะเราสามารถใช้กลิ่นของวานิลานะคะในการประกอบอาหารประเภทขนมหวาน คนส่วนใหญ่ค่ะจะใช้ฝักวานิลานะคะขูดเอาเมล็ดออก หรือนำไปต้มสามารถช้อนฝักออกแล้วนำมาประกอบอาหารประเภทขนมต่างๆได้ด้วยค่ะ
ส่วนช็อกโกแลตนะคะก็จะมาจากเมล็ดโกโก้ค่ะพืชเขตร้อนที่เรารู้จักกันดีต้นกำเนิดของโกโก้นะคะก็จะมาจากอเมริกากลางแล้วก็เม็กซิโกนะคะเราก็จะปลูกต้นโกโก้เนี่ยอย่างแพร่หลายในเขตร้อนเลยค่ะช็อกโกแลตนะคะก็จะเป็นส่วนผสมของขนมหวานมากมายเลยค่ะ ช็อกโกแลตเนี่ยเกิดจากการบดคั่วหมักจนได้ช็อกโกแลตแสนอร่อยค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นวัตถุดิบที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับแถมยังได้ความรู้เพิ่มเติมด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
เอาละครับหลังจากที่เรารู้วัตถุดิบหลักของเราแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราก็คงจะต้องมาลงมือทำกันแต่ก่อนจะลงมือทำนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูส่วนผสมอื่นๆกันก่อนดีกว่านะครับพี่เฟรมว่ามีอะไรบ้างครับ
ได้เลยค่ะส่วนผสมหาได้ตามที่บ้านเราเลยค่ะเริ่มต้นที่เนยถั่วนะคะแล้วก็อินทผลัมค่ะตามด้วยเม็ดอัลมอนด์นะคะและนมอัลมอนด์ค่ะแล้วก็ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่สำหรับวันนี้เราจะใช้เป็นสตรอเบอรี่กับแคนเบอรี่อบแห้งค่ะแล้วก็เป็นข้าวโอ๊ตขาดไม่ได้อีก2ตัวคือพระเอกกับนางเอกของเรานั่นก็คือผงช็อกโกแลตกับ กลิ่นวานิลาค่ะ
โอเคครับวัตถุดิบก็น่ารับประทานมากเลยนะครับผมเอาละครับหลังจากที่เรารู้ส่วนผสมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็คงจะต้องมาเริ่มลงมือทำกันครับทีนี้เราจะเริ่มจากอะไรยังไงก่อนครับเนี่ยขั้นตอนแรก
ใช่ค่ะ
ก่อนอื่นนะคะก็ให้พี่เต้ใส่
อ๋อ
ครับ
ผ้ากันเปื้อนสักนิดนะคะเพื่อ
ใส่ผัก
อืม
สุขลักษณะที่ดีค่ะ
ได้เลยครับนี่เตรียมมาแล้ว
ค่ะ เตรียมมาแล้ว
เอาละครับตอนนี้ผมก็ใส่ชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมพร้อมที่จะทำขนมหวานแสนอร่อยแล้วครับเดี๋ยวเราเริ่มจากอะไรก่อนดีครับ
โอ วัตถุดิบแรกเลยค่ะนั่นก็คือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะคะครึ่งถ้วยตวงค่ะ นี่คือ ค่ะ
ตวงใส่ช้อนก่อนเนาะ
ใช่ค่ะให้ได้อัตราส่วนที่
ครับผม
คงที่นะคะ
ครับ
ค่ะครึ่งถ้วยตวงเดี๋ยวรบกวนพี่เต้เทเลยค่ะ
ได้เลยครับ
ส่วนที่2นะคะมิ้นส่งมาให้ค่ะเป็นอินทผลัมค่ะสำหรับอินทผลัมนะคะเราควรนำเมล็ดข้างในเขาออกก่อนนะคะเพื่อให้ปั่นง่ายนะคะ ในส่วนนี้ก็ครึ่งถ้วยตวงเหมือนกันค่ะ
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวรบกวนพี่เต้ เหมือนเดิมนะคะ
ครับ
ค่ะ ส่วนที่3นะคะวันนี้เราใช้เป็น เม็ดอัลมอนด์บดแล้วค่ะเพื่อให้ปั่นง่ายนะคะครึ่งถ้วยตวงเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าถ้าเป็นเม็ดใหญ่ของเขาค่ะการปั่นก็คือจะยากนะคะแล้วทำให้ปั้นยากเลยครึ่งถ้วยตวง
อ่าครับ
ส่วน ข้าวโอ๊ตค่ะเราจะใช้1ช้อนโต๊ะค่ะ1ช้อนโต๊ะนี่เลยค่ะขออนุญาตเทใส่เลยนะคะ1ช้อนโต๊ะพูนๆแบบนี้ค่ะทั้งหมดนะคะส่วนผสมค่ะเราปั่นรวมกันได้เลยค่ะพี่เต้
อ่า ปั่นรวมกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอปิด
อ๋อเดี๋ยวนะคะขออนุญาต ลืมเนยถั่วค่ะ <laughs> เนยถั่วอีกครึ่งถ้วยตวงเหมือนกันค่ะโอเค
ในตัวสักนิดนึงเดี๋ยวถ้าลืมแล้วเดี๋ยวจะไม่ค่อยอร่อย
ใช่ลืมเราจะไม่อร่อย Engyball เราจะไม่เกาะกันเป็นก้อนนะคะ
ครับใส่ลงไปหมดนี้เลยไหมครับ
ใส่ได้เลยค่ะพี่เต้เดี๋ยวหนูช่วยค่ะ
ช่วย ปาดหน่อยใช้เครื่องปั่นปิดอย่างนี้เลยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าน้องๆที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับการใช้เครื่องปั่นเนี่ยนะครับเราก็ควรที่จะอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะครับคุณพ่อคุณแม่ด้วยเราไม่ควรปั่นทำเองเนาะเพราะอาจจะเกิ่ดอันตรายได้นะครับ
ใช ถูกต้องค่ะเดี๋ยวให้เจ้าของเครื่องปั่นนะคะน้องมิ้นค่ะใช้เบอร์อะไรคะวันนี้น้องมิ้น
เบอร์หนึ่งค่ะวันนี้เราจะใช้
ต้องประคองไว้ไหมครับ
ค่ะ พี่เต้ค่ะมินรบกวนเอาอันนี้ออกก่อนเดี๋ยวมินจะเติมนมแอลมอนด์ค่ะ
ได้ครับผม
ค่ะ เราใช้นมแอลมอนด์เท่าไหร่คะน้องมิ้น
แล้วก็จะ หนึ่งถ้วยตวง
เติมลงไปในโถปั่นได้เลยค่ะ เราเติมนมอัลมอนด์นะคะเพื่อให้การปั่นของส่วนผสมนะคะเข้ากันได้ง่ายๆนะคะเราจะได้ปั้นออกมาเป็นก้อนปิดเหมือนเดิมค่ะพี่เต้ค่ะแล้วก็นำไปปั่นต่อได้เลยค่ะ
เดี๋ยวปิดฝา ครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
โอเคค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมขอ ออกมาดูสักหน่อย
ค่ะ
เอาละครับ
ไหนดูสิคะหน้าตาเป็นยังไงคะพี่เต้
หน้าตาดูดีมากเลยนะครับสำหรับน้ำพริกกะปิของเราวันนี้นะครับผม
Engyball ค่ะพี่เต้ เราก็จะเตรียมถาดสำหรับแบ่งนะคะในส่วนของ Engyball เป็น2ส่วนใช่ไหมคะพี่มิ้น
ใช่ค่ะเราจะแบ่ง Engyball เป็น2ส่วนค่ะส่วนที่1เนี่ยเราจะเติมกลิ่นวานิลาค่ะแล้วก็ส่วนที่2เนี่ยเราจะคลุก ผงโกโก้กัน
โอเคเดี๋ยวนี่คือกลิ่นวานิลาของเราเดี๋ยวให้พี่เต้เติมเลยค่ะถ้าเทหมดก็คือจะเป็นวานิลา
ที่เข้มข้นมาก
ใช่ค่ะเดี๋ยวเติมฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ
ครับ หยดลงไปเลย
โอเคค่ะ เบาๆนะคะโอเค
1 2
สอง
2 3อ่ะ
โอเค
เดี๋ยวขั้นก่อนอื่นนะคะเราก็ควรจะล้างมือให้สะอาดเพื่อสุขค่ะลักษณะที่ดีก่อนนะคะก่อนที่เราจะมาปั้น Engyball กัน
ค่ะ
Engyball เนี่ยเราจะปั้นเป็นลูกบอลกลมๆให้พอดีคำค่ะหรือเราจะสามารถนำมาใส่พิมพ์แบบนี้พิมพ์น่ารักน่ารักแบบนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวพี่เต้ช่วยกันปั้นด้วยเลยนะคะ
ได้ครับได้ครับมา
ค่ะพี่เต้ล้างมือในห้องน้ำแล้วนะคะเข้าห้องน้ำแล้วก็ล้างมือ
ล้างในห้อง ล้างตั้งแต่ในห้องนอนแล้วครับ
โอ้ย
อ่ะ
งั้นพี่เต้เป็นกลิ่นวานิลาละกันเดี๋ยวเราสองคนเป็นช็อกโกแลตนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวมินใส่พิมพ์
อ๋อพี่มิ้นจะใส่พิมพ์ค่ะให้น้องๆน้องๆสามารถทำตามได้นะคะในส่วนนี้ใส่เป็นพิมพ์ต่างๆเนาะได้หลากหลายใช่ไหมคะพี่มิ้น
ใช่ค่ะได้หลายๆรูปเลย
ค่ะ
ผมขอคำใหญ่ๆแล้วกันนะครับพอดีคำผมเลย
ได้ค่ะพอดีคำ
เอาละครับหรือเราจะปั้นเป็นรูปแห้วก็ได้นะครับ
อุ้ยรูปแมว
<laughs>
สมหวังค่ะ
สมหวังนะฮะโอเคครับ
ฝั่งนี้นะคะที่พี่เต้ปั้นนะคะจะเป็นกลิ่นวานิลานะคะ4ลูก ในส่วนนี้เดี๋ยวเราจะนำไปคลุกผงช็อกโกแลตจะกลายเป็น Engyball คลุกฝุ่นนั่นเองค่ะ
พี่มิ้นกำลังเทผงช็อกโกแลตนะครับลงไปใน Engyball อีกฝั่งหนึ่งที่เราได้เตรียมไว้นะครับ คลุกๆไปเลย
นี่โอ้เป็นไงคะพี่เต้โอเคนี่คือหน้าตาของ Engyball ของเรานะคะช็อกโกแลต and วานิลาค่ะเดี๋ยวเราเอาไปจัดจานจะหน้าตาสวยกว่านี้เนาะพี่เต้เนาะ
สงสัยอย่างหนึ่งครับว่าทำไมเราถึงเรียกว่า Engyball ครับ
วัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น superfood ค่ะ เช่น อินทผลัม เมล็ดแอลมอนด์แล้วก็ผงโกโก้เนี่ยก็จะมีคุณค่าทางอาหารสูง จึงทำให้กลายเป็นขนมที่ clean โปรตีนสูง อิ่ม อร่อยท้อง แล้วก็มีไฟเบอร์สูงด้วยค่ะ
สำหรับ Engyball ในส่วนนี้นะคะ 1 ลูก 25 กรัม สามารถให้พลังงาน 113 กิโลแคลอรี่เลยนะคะ สามารถใช้รับประทานก่อนออกกำลังกายหรือหลังออกกำลังกายก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
แบบนี้ก็เรียกได้ว่าเหมาะสำหรับทุกวัยเลยใช่ไหมครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเอาไปทานเล่นที่บ้านเพลินๆกันได้เลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่
เอาละครับตอนนี้เราก็ได้ขนมแสนอร่อยของเราออกมาแล้วนะครับ
อยากให้พี่เต้ได้ลองชิมฝีมือของพวกเรานะคะว่ามีรสชาติเค็มเอ้ยไม่ใช่มีความกรุบกรอบแล้วก็เหนียวหนึบขนาดไหนนะคะ
โอเคครับเราจะชิมกันทั้ง3คนเลยไหมครับหรือว่า
ค่ะ
ไม่เป็นพี่เต้คนเดียวดีกว่า
อ๋อเดี๋ยวให้พี่เต้
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
ก้อนนี้แล้วกันนะครับ
ค่ะโอ้
เอาละ
ไม่เอาก้อนใหญ่ๆเหรอคะที่พี่เต้ปั้นเมื่อสักครู่นี้
ยน่ารับประทาน
ขอเป็นก้อนนี้นะครับกลัวจะติดคอนะครับไม่มีน้ำด้วย
ค่ะ อ๋อ
อ่ะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตชิมนะครับ
ค่ะ
Engyball ที่เราทำกันเมื่อสักครู่นี้เลยแล้วกันนะ
ค่ะ
แอบตื่นเต้นเลยค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะแอบลุ้นว่าเอ๊ะจะรสชาติยังไงนะคะ อื้อหือเป็นยังไงคะอูมามิ
คือเต็มปากเต็มคำมากเลยครับที่กินเข้าไปเมื่อสักครู่นี้
อือหือ
ตอนนี้ครับรู้สึกว่ามี energy นะครับผมไหลอยู่ทั่วร่างกายผมเต็มไปหมดเลยนะครับผมกินแล้วรู้สึกแบบมีพลังขึ้นมานะครับอ๋ออ่ะโอเคครับและนี่ก็คือ
โอ้โห
Do It Your Side นะครับวันนี้เราก็ได้ทั้งการทำอาหารนะครับทำขนมอร่อยๆนะครับได้ทั้งความรู้เราก็จะสังเกตเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยความรู้เนี่ยนะครับมีอยู่รอบๆตัวเรานะครับไม่เว้นแม้แต่วัตถุดิบในวันนี้เลยนะครับ
ใช่ อืม
แล้วคุณผู้ชมล่ะครับชอบรับประทานอะไรกันบ้างลองสังเกตกันดูนะครับไม่แน่เนี่ยเราอาจจะได้พบกับความรู้ต่างๆนะครับที่อยู่ในวัตถุดิบของอาหารเหล่านั้นกันด้วยนะครับผม
อื
เอาละครับ
ใช่ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะคะที่ลองทำ Engyball หรรษาเพิ่มพลังช็อกโกแลตและวานิลานะคะสามารถมาดูแล้วก็เรียนรู้สัมผัสกลิ่นนะคะแล้วก็มาดูฝักของช็อกโกแลตและวานิลาของเราได้ที่ไหนคะพี่มิ้น
ได้ที่โซน Tropical ค่ะ ป่าเขตร้อน พิพิธภัณฑ์พระราม 9 องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติค่ะ
อืมใช่เลยค่ะ
แล้วอย่าลืมนะครับ หลังจากที่ได้ทุกๆคนได้ลองทำ Engyball ของตัวเองแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมส่งผลงานนะครับ ถ่ายรูป
อืม
เข้ามาในแฟนเพจ NSM Thailand ของเรานะครับผมพวกเรารอที่จะชมผลงานของทุกคนอยู่เนาะดูสิว่าจะสวยเท่าของเราหรือเปล่านะครับผม
อืมใช่ ใช่จะอร่อยหรือเปล่าแบบเราหรือเปล่านะ
แล้วจะอร่อยเหมือนเราไหมนะครับเอาละครับยังไงวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ
ค่ะ
ผู้ช่วยนะครับผมทั้งสองท่านมากเลยนะครับ
ค่ะ ยินดีมากค่ะ
พี่เฟย์แล้วก็พี่มินนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมค่ะ
ครับผมแล้วในครั้งหน้า Do It Your Science ของเรานะครับจะพาทุกคนไปหรรษากับโลกของวิทยาศาสตร์ด้วยอะไรอีกนะครับก็อย่าลืมมาติดตามรับชมกันได้นะครับวันนี้เราทั้ง3คนขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอ้โห Engyball นี่เป็นขนมที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับครั้งหน้าแนทจะมีอะไรดีๆมานำเสนออีกห้ามพลาดกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ